โจรขโมยผ้าอ้อมดับ ลูกค้าปืนไวสกัดจุด กลุ่มหัวขโมยที่พยายามหลบหนีหลังจากการปล้นผ้าอ้อมที่วอลมาร์ทถูกขัดขวางโดยนักช็อปที่พกพาอาวุธ เมื่อเช้าวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พยานได้เห็นผู้ต้องสงสัย 3 ราย ผลักรถเข็นที่เต็มไปด้วยผ้าอ้อม และของใช้ของเด็กไปยังลานจอดรถ พนักงานรายหนึ่งได้รีบวิ่งออกมา พร้อมตะโกนว่า "อย่าขึ้นรถ" ทันใดนั้น ลูกค้าวัย 50 ปีที่เห็นเหตุการณ์ ก็ดึงปืนออกมายิงหัวขโมย เจ้าหัวขโมยที่บาดเจ็บไม่ยอมแพ้ พยายามที่จะขึ้นรถหลบหนี ก่อนจะชนเข้ากับรถอีก2คัน จนทำให้พวกเขาต้องทิ้งรถ ซึ่งได้ขโมยมาเมื่อวันที่ 13 มกราคม เพื่อทำการหลบหนีต่อไปด้วยการเดินเท้า อาเธอร์ อดัมส์วัย 19 ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย ถูกพบตัวที่ปั๊มน้ำมันในบริเวณใกล้เคียง พนักงานกล่าวว่าเขาเดินเข้ามาแล้วก็ล้มลง อาเธอร์เสียชีวิตจากแผลกระสุนที่ท้องและขา หลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ลูกค้าปืนไวได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการสอบสวน เขาเผยว่าได้ยิงปืนเพราะเห็นหนึ่งในกลุ่มหัวขโมยกำลังคว้าอาวุธ ตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยว่าเขามีใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนหรือไม่ ผู้สมรู้ร่วมคิดเพศหญิงถูกตามจับได้ที่โรงพยาบาล ขณะเข้ารับการรักษาแผลถูกยิงที่ขา เจ้าหน้าที่ยังคงตามล่าตัวผู้ร้ายที่เหลืออีกรายต่อไป